โลกของเราเต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นมากมาย และเราไม่มีวันได้เรียนรู้อย่างจบสิ้น และนั่นทำให้สมาชิกจาก Reddit คนหนึ่ง ตัดสินใจถามชาวเน็ตคนอื่นๆว่า ความจริงที่แปลกประหลาดที่สุดที่คุณเคยรู้คืออะไรทำให้มีชาวเน็ตมากมาย ต่างมาแชร์ความจริงที่น่าสนใจเหล่านี้ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาลองดูกันว่า ความจริงไหนที่คุณคิดว่าแปลกประหลาดที่สุดในความคิดของคุณค่ะ 1. คนผมแดงจะไม่ค่อยรู้สึกตอบสนองกับยาชาเฉพาะที่ และจำเป็นต้องใช้ปริมาณยามากกว่าคนผมสีอื่นค่ะ 2. อัตราการเสียชีวิตจำนวนมากในยุคกลาง มาจากการที่หมูหลงเข้าไปในบ้านของชาวไร่ชาวนา และกินเด็กทารกในเปล 3. เม่นอุจจาระได้ในขณะที่มันวิ่งเร็ว 4. การเลียมัสเมลโล่และติดไว้ในรถในคืนที่มีอุณหภูมิติดลบ มันจะติดแน่นมาก และหากคุณพยายามดึงมันออก สีรถของคุณจะติดออกไปด้วยค่ะ 5. นักล่าที่น่ากลัวที่สุดสำหรับกวางมดแคนาดา คือวาฬเพชฌฆาต ในขณะที่มันว่ายน้ำผ่านช่องแคบในทะเล 6. ถ้าคุณเขย่ากุญแจคุณเสียงดังที่ตัวมอส มันจะตีลังกากลับหลัง นั่นคือกลไกการป้องกันตัวของมันค่ะ 7. ต้นอ่อนของผลไม้สามารถงอกออกมาจากเมล็ดที่อยู่ข้างในผลได้ค่ะ 8. ถ้าคุณใส่น้ำตาลเพียงแค่1 ปอนด์ลงไปในคอนกรีต 1,000 ปอนด์จะส่งผลให้คอนกรีตไม่แข็งตัวได้ค่ะ 9. ถ้าคุณเป็นคนแพ้กุ้ง คุณจะไม่สามารถกินจักจั่นได้ 10. นกพิราบจะร้องเพลงในจังหวะ 5/4 และ 17/8 ค่ะ 11. ความสูงที่สุดที่มนุษย์ตกลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่มีร่มชูชีพและรอดชีวิตคือ 33,300 ฟุตค่ะ 12. ถ้าคุณจิ้มเข็มลงไปในเหงือก ระหว่างฟันซี่ที่ 7 และ 8 มันจะโดนเส้นประสาทผ่านจมูกไปยังตา คุณจะเจ็บปวดอย่างมาก และไม่มียาแก้ปวดใดจะช่วยคุณได้ ซึ่งปกติแล้วคุณต้องได้รับยาชาเฉพาะจุดเท่านั้นค่ะ 13. วัวที่อาศัยอยู่ในป่าตามธรรมชาติตัวสุดท้ายของโลก เสียชีวิตในกรุงกรากูฟ ประเทศโปแลนด์ เมื่อปีค.ศ. 1627 ค่ะ 14 การรับประทานกล้วย 140 ลูกในคราวเดียว อาจทำให้คุณเสียชีวิตได้ 15 หนูจะทิ้งปัสสาวะเอาไว้เป็นทางอยู่เสมอ ในขณะที่มันลากหาง คุณสามารถตามร่องรอยนี้ด้วยการใช้แสง UV ค่ะ 16 กรรมการเบสบอล MLB จะต้องสวมกางเกงในสีดำเผื่อว่าในกรณีที่กางเกงขาด 17 คุณสามารถใช้เลือดแทนไข่ไก่ในเมนูใดก็ได้ เลือดปริมาณ 65 กรัม ใช้แทนไข่ไก่1ฟองค่ะ 18 ซัดดัมฮุสเซน แต่งนิยายรักโรแมนติก 19 นี่คือชื่อของปลาที่เป็นสัตว์ประจำรัฐฮาวายค่ะ
หูมูหูมูนุกุนุปัวปัว
20 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดที่มีน้ำหนัก 3 กิโลกรัมขึ้นไป จะใช้เวลาปัสสาวะประมาณ 21 วินาที ไม่ว่าจะเป็นแมว ม้า หรือช้าง